ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมนายเฉลาพวงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ก่อนอื่นต้องปรึกษาหารือ ท่านประธานโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคม จัดทำกิจกรรมโครงการอาชีพและปฏิบัติในโรงเรียนและภายนอก ในส่วนนี้อยากให้กระทรวงศึกษาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเข้าไปดูแลจัดเป็นแผนการสอนและก็ทำเป็นการสอนกระบวนการจัดการเรียนการสอนเพื่อให้เป็นต้นแบบตัวอย่าง เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ครับท่านประธานอยากจะให้ในหน่วยงานของ จัดแผนและก็จัดหลักสูตรเข้าไปดูโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นต้นแบบที่ดีมากเลยนะครับเนื่องจากนักเรียนพื้นที่ทางเศรษฐกิจพ่อแม่ไม่ดีเพราะฉะนั้นในส่วนนี้อยากจะให้กระทรวงศึกษาเอาเป็นต้นแบบแล้วก็ทำอย่างไรให้ พี่น้องประชาชนที่จังหวัดอุบลราชธานี นะครับได้ตระหนักตัวเองว่าเขาได้ทำตัวอย่างต้นอย่างที่ดีเพราะฉะนั้นในส่วนนี้คืออยากจะให้กระทรวงศึกษาเข้าไปดูเรื่องจัดการเรียนการสอนโรงเรียนโขงเจียมวิทยาคมขอบคุณครับท่านประธาน